บ่ายนะถ้าบ่ายนี่2 โมง 3 โมง
เออ
มันมีเป้วแล้วก็ชึบชึบแล้วมืด
แป้วนี่มันมืด แป้ว มันไม่มีใบ
กินเจอปลีกับตองประมาณบ่าย
5 โมงเย็นนั่นแหละ
5 โมง
5 โมงเย็น
เดี๋ยวน่าหาย บ่าย 5 โมงหาย
ตอน5 โมงเย็น
โอ้ถาเยอะเลยหน่อย
ก็ตอน เปลี่ยนเป็น3 โมง
เออเพียวโมง แต่ภาษา
3ก็เพี้ยว
เออ ภาษาชาวเพียว
งั้นเดี๋ยวเอาเสียงปู่เอา
สี่
เดี๋ยว
เจ้าเจียวปรี รับเป็น เวลาแป้วแป้ว หมายถึงเวลาเย็นเย็น
ครับแปลเป็นอย่างนี้เวลาเย็นๆ
เวลาเย็น
ผมดูดเสียงกับอันนี้ไปละโอเค
แปลเป็นไทยก็
ได้ครับ
จะไปล่าสัตว์กลับมาตอนเย็น
เดี๋ยวต่อนี่นะปู่นะ
เออ
เนี่ยได้ละดูเสียงไปเลย
ให้กัน ก่อนหน่อย
อยู่
เจ้าเที่ยวปรี
เดี๋ยวต่อนี่
กลับเอ็น
ต่อไปลูก
เวลาแป้วแป้ว
เดี๋ยวเป้าเลย จัก ที่นี่เจ้าแต่ปลี จักปาง จักว่า
จักวางหรือจักแจ๊ะ
เจ้าที่ไหน
ทั้งหัวเลย
ไทยหายอ่ะ
จักที่นี่เจ้าแต่ปลีปาง
ถ้าภาษา
เดี๋ยว
จัก ที่นี่เจ้าแต่ปลีเดี๋ยวเป้าเลย
ตอนนี้เลยเดี๋ยวปู่ฟังดูนี่
ต่อไปลูก เดี๋ยวเป้าเลย จัก ที่นี่เจ้าแต่ปลี จักปาง จักว่า จักเจ็ด จักฟ้าแหละจัก ที่นี่เจ้า ต่อไปลูก เดี๋ยวเป้าเลย โอ้ยเราจะเข้าไปยามมั้งเหรอ จัก ที่นี่เจ้าแต่ปลี จักปาง จักว่า จักว่าจักเจ็ด จักฟ้าแหละ
อันนี้เขาถามว่า
นะครับ
ต่อแป้ ต่อแป้ คนตอบว่า เตรียมบาว เตรียมบาว แล้วก็ไอ้เจ้านี่เขา แล้วก็ทางนั้นถามว่าเจ้าเนี่ย
เขียนด้วยนี่
เจ้าเตียวปรี ว่า
ไม่ได้ภาษาไทย
เจ็ด
เอา
วัดโลด
ต้องคน
รับเวลา มันเวลาเย็นๆเวลา บ่ายๆหรือเวลาเขาไม่ออกเป็นบ่ายๆแล้ว เวลาเย็นๆก็เวลา มืดเวลาชึบชึบ แต่เวลา มันไม่มีบอก5 โมงเย็น
ไม่ต้องบอกเวลา
ไม่บอก
อืม อันนี้ต่อ
ได้ละ ต่อแม่ลูกตีเป้าเตีเป้าอ่ะโอ้ยเราจะเข้าไปยางมั้งเหรอ จัก นี่เจ้าแต่ปลีเจ็บปลีจักปังจากว่าจากว่าจากว่าจากเจ็ด จากฟ้าแล้ว
จะ
จากว่าจากเจ็ด
คนพูดเกาหัวยิกเลยคนฟังงง
ให้พูด จะ ให้พูดเป็นภาษาไทย
ไอ้
เดี๋ยว
แล้วพูด
คน
ครับ
ไปเลย
เขาน่ะ
เดี๋ยวปู่พูดแทนตู่เขาว่าที่มาเจอเนี่ยเขาจะไปไหนนั่นแหละครับเดี๋ยวผมดูดเสียงจากนี้ไว้เลย
ไอ้ชนเกาอย่างเงี้ยมันพูดเขาพูดภาษาชนเหรอพูด
เอา
นะครับเอาเดี๋ยวปู่พูดเอาจำยังไงผมตอบไว้
เดี๋ยวไปเขียน เดี๋ยวไปเขียนที่นู่นนะแปลด้วยเขียน
ปู่พูดเลยพูดสดเลย
ต่อแปะ เขาก็บอกว่าเจียม เปล่า แล้วก็ คนนู้นก็ถามว่า เจ้านี้
เออ
ตูบก็บอกว่า
ตัวเตียว
เจ้าเตียวปรี
เตียวปี้
วัดเจ็ด
เออ
วัดโหลด
เออ
กลับเวลาชึบชึบ
เออ
กลับเวลาเย็นเย็น
เออ
อ๋อแล้วเวลาอ๋อคือไปว่าเย็นๆเลย
อืม
เพื่อ ที่เจ้าแต่ปลีเจ็บปลีจักปัง
แต่ปังทูไปนะ
จากว่าจากว่า
จักวางมันจักวางเลยภาษาไทยมันไม่พูดจักวาง
จากว่าจากเจ็ด จากฟ้าแล้ว
เจ้าพี่เจ้าพี่แล้วก็ไป
เพื่อ
เออ
หาตับ
ไอ้โต๊ะมันทำผิดหมด
อืม
ต่างๆก็ได้
ได้
เนี่ยมันเป็นเราตับแป้วตับอะไรมันทุกไปแล้ว
พูดเป็นละ
อืม มันพูดไปเนี่ยมันเลอะมันพูดภาษาไทย
พวกเราย้อนยุคมาอยู่บ้านเมืองบางระจันหรือเปล่าวะเนี่ย
ให้พูดภาษาชน
แต่อย่างนี้เดี๋ยวก็ออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก เองจะปตา
อะไรมันเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิดให้ปู่ฟัง
เมืองห้องเอ็นคุณขึ้นหลุดคลองและเมืองห้อง
จะหลุดพ้นอะไร
เมืองห้อง ไปรุนด้าน
หมายความถึงว่าพวกเรา จงแห่ง เอ็น กลับที่เดิม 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 เดี๋ยวก่อนกลับที่เดิม ต้องหมายความว่าย้อนยุคย้อนหมายความว่าย้อนกลับมาที่เดิมอีก จงแหง ย้อนกลับมาที่
ที่เดิมอย่างเงี้ยมั้ง
เดิม ที่เดิมที่ไม่ใช่ที่ก็มา ที่เดิม เดี๋ยวมันตรงนี้ที่เดิมอีก ที่เดิม ที่เก่าที่เดิม มาที่เดิมที่เก่าที่เดิม เดี๋ยวต้องพูดต่อ ย้อนยุค พวกเรา ย้อนยุคมันหมายความว่าย้อนกลับมาที่เดิม อีกแล้วมั้ง กลับมา จ้องแหง
กลับที่เดิม
กลับ เอ็น ที่เดิม ที่เดิมเฮ้ย ที่เดิมเฮ้ย หมายความว่าสงสัยแล้วต้องหมายความว่ากลับมาที่เดิมแล้วเฮ้ยแปลว่าสงสัย จ้องแหงกลับ
บาอย่างนี้เดี๋ยวออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก
จ้องแหงกลับมากลับเดิมที่เดิม
เอ็นจับตา หมูแห้ง เอ็นจุนขึ้นดูดคลองละเมืองแห้ง
ที่เดิมเฮ้ย
หมูแห้ง
แป๊ว
ไม่ใช่
ไอ้
ใจเย็นเจน ใจ เดี๋ยว ใจร้อนใจเย็นใจ เดี๋ยวใจร้อนร้อน ใจร้อน พูดไปพูดนานๆก็พูดนะเดี๋ยว ใจเย็นเย็น
ช่วงไหนมันไม่ได้เดี๋ยวก็จะตัดคำพูดออกให้สั้นลงครับสับ
ใจ ใจร้อนร้อนใจทุกข์ทุกข์ ใจ
ไม่ใจเร็วนักเลยอย่างงี้มั้ย
ใจเราใจเย็นใจเย็น
ไม่ใจเร็วนักเลยอย่างงี้ฮะลุง ไม่ใจเร็วนักเลย ใจเย็นที่
ขอขอบใจนะ
อย่าใจเร็ว
ใจเร็ว
หัวหน้าคือความไม่
ใจเร็วนักเลย
ตา ตาพูดอย่างนั้น พูดอย่างนั้นแล้วก็กลับ
กลับ
ไว้เหาะ
รับตองเองไว้
ตาพูดอย่างนั้นแล้วกลับไว้เหาะ
ไอ้ตรงนี้ใครพูดตรงนี้ใช้คำอะไร
ไอ้ตัวพูด
เราพูดทีตะกี้
ถูก นัดอันนี้นะพูดอ่ะ
แต่หน้ามันก็บอกว่า นี่เราย้อนลุกกลับไปอีกแล้วมั้ง เดี๋ยวว่าเราตาภาษาจองว่า กลับที่เดิม เราย่อว่า พวกเราย้อนกลับไปที่เก่าอีกแล้วมั้ง คุณนะ แล้วก็ภาษาจองว่า จองแหง
เรียนอยู่นะนี่
กลับ ที่เดิม
โอ้ไปดีแล้ว
กลับที่เดิม
ไปโรงเรียนยัง
กลับที่เดิมกลับที่เดิม จองแทงกลับที่ เดิมเฮ้ย กลับที่เดิมเฮ้ยเฮ้ยมั่ง กลับที่เดิมเฮ้ยมั่ง
ครับแล้วก็พี่ตู่พูด
เฮ้ยพวกเราย้อนยุคมาอยู่บ้านเมืองบางระจันหรือเปล่า บาอย่างนี้เดี๋ยวออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก
ออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก
จองแหงกลับที่เดิมอีกให้มั่ง ภาษาจองนะ
ครับ
แล้วก็จะตอบว่าเอ้ยตาอย่างนั้นน่ะ หาว่าปากไม่ดี แต่อยู่อย่างนี้แหละ ตาอย่างนั้นก็ คืออย่างนั้นละ หมายความมาอยู่ที่นี่แล้ว คือหมายความว่าปากมันไม่ดี
ตาดีย่าน
ตาอันอะไรนี้ใช่ไหมผม
ตาหมายถึงปาก ปากอย่างนี้
ตาเนี่ยปาก
ปากอย่างอัน ก็คือเอ็นอันละ มันพูดไปชัดอ่ะ
เราเอาภาษาเราอ่ะเขาพูดไม่ชัดแต่เราให้ปู่เอา
เราจะเอาภาษาที่พูดนี่แหละที่ท่านพูดอยู่
ครับ ตาอันใช่ไหม
ตาอย่างอันก็คือเอ็นอันละ หมายความว่า ปากไม่ดีก็อยู่เงี้ย
เอ็นจักตาหมูแห้ง
นี่มาตานี่ใช้ได้ไหม
อันนี้เขาเรียกนี่พวกเรา
คนนี้
หมูแห้งแปลว่าพวกเรา
คุณขึ้นหลุดคลองละเมืองแห้ง
แล้วพวก
หมูแห้ง
คนขโมย
ไปรุนรับขึ้น
เมืองเข้า
พวกนี้มามวยของแปลว่าโลด
โลด
โลด
โลดคลอง
โลดคลองโลดคลอง
ทุกเมืองแห้ง หมูแห้งบางพิษชอบพิษไปเฟ้ย
พวกเรา
ไปจะโตแล้วก็ใจเย็นๆเถิด
เราต้องมัดมือมัดตีนมัน
จะเจ็บตามที่ปากกันจะเถิด
หมูแห้งปลายไปกลับเมืองเฟ้ย
เจ้านี่ก็บอกปล่อยเขาไปเถิดไปตามยถากรรมก็เถิดปล่อยดักเถิด
ลอยจะเถิดลอยจะเถิด
ขอขอบใจ
ไม่ต่อรักเลย
หัวหน้ามีความเมตตาสงสารมันข้าทำตามกฎของข้า ใครทำผิดข้าก็ส่งกลับ
เนี่ยภาษาตายแล้ว
ผมจะใช้เป็นภาษาทองคำตอบ
หัวหน้ามีความเมตตาสงสารมันข้าทำตามกฎของข้า ใครทำผิดข้าก็ส่งกลับ
ฟังให้โตเป็นคน
ใครไม่ผิดอยู่ในกลุ่มเดียวกันข้าก็ส่งกลับ
ก็ได้
แต่พวกเจ้าต้องกลับไปพร้อมกัน
จะได้
มองหน้า มองหน้ากัน
คนละมิติ
ไอ้ดำไม่ชอบ
ดำ
ลายดับเจ้า
อันนี้
แก้ว
ดำไม่ชอบปล่อยแก้วปล่อยเขาเสีย ไอ้ดำไอ้คนปล่อยเขาเสีย
เขาเสีย
ลอย
ปล่อยอันนี้ดำสองคนมีมือเป็นปล่อยเขาเสียเนี่ยมัดมือ
นี่แบบว่า เขาที่เรา
มัดมือก็เรียกว่าล่ามโชบล่ามตี
เจออิน
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไร มันต้องไปภาคไปหมดเลยไง
ยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวเราไปเอาภาคทับเลยไง เราคนภาคใช้เอา
นี่เนี่ย
ภาพทับแล้ว
เจล ไปเที่ยวป่า กลับเวลาบ่าย
โอเค
อย่างนี้แน่นอน
ของนักข่าวไป
งานไปป่าที่เขาพูดดีนะ อย่างเงี้ยปู่เนี่ยไม่หลงแน่
แล้วไปเที่ยวป่าแล้วเจ็บไป
แปลเป็นไทยเลย
เที่ยว
แปลเป็นไทยด้วย
แต่เป็นไทยด้วยอย่างเงี้ยไม่หลง เพราะเราไม่รู้ไงเดี๋ยวมันจะหลงเขา
เวลาบ่าย ไปเที่ยวป่ากลับบ้านเวลาบ่ายๆเหมือนกัน
อย่างเงี้ยได้
ไม่ต้อง เอา
ต่อเลย
เป้าเจอเป้าอ่ะ
เอาทีละคนเลย
ทีละคน
ก็ทำอะไร
ครับ
ไอ้ตู
ไปแล้ว
stop เลย
ไอ้ตูมันลงไปถาม
อันนี้ไปแล้ว
อันนี้ไปแล้วเดี๋ยวปู่จดนะครับเอาทีละช็อตเลย
อันนี้
เดี๋ยวไม่เยอะ
อันนี้ไปแล้วนี่ไป
แล้วก็ไม่ได้เดี๋ยวทวนแล้วก็มันจะต่อกันทันทีเลย
ที่เจอปลีกับต้องบางงานบ่าย5 โมง
เนี่ย
ปู่เขียนแล้วนะครับเดี๋ยวผมใช้คำปู่แหละผมไม่เอาคำเขาอันนี้ต่อนะปู่นะเดี๋ยวเอาคำปู่
อยู่
ทีละคำ
ตอบได้เลยดีเป้าเจอเป้าอ่ะ
นี่ครับ
โต ทำอะไร โต
เรียกข้าว
บางงานบ่าย5 โมง
จ้ะ
โตแปะ
ไปดูจาน
โตแปะ โตแปะ แล้วไอ้คนนี้ตอบว่า จิ้ม จิ้ม
ตอบได้เลยดีเป้าเจอเป้าอ่ะ
จิ้ม
เขาไปย่างมั้งเนี่ย
จับไปลอง ที่ลุงพูด
จักวางจักวาง จักเจ๊อย่างเงี้ย
จิ้มกระเป๋า
บางงานบ่าย5 โมง
เตรียม กระเป๋าเปล่าตัวนี้นะ แจวถูก น้ำมันย่าง น้ำมันนะ มันก็แบบมัน นี่ก็ ทำอะไร นี่ก็ตอบว่าเทียมไป บรรทุก น้ำมันยาง
เขาตอบอย่างนี้ ตอบเปลี่ยนไป
แล้วต่อไป
บางงานบ่าย5 โมง
เดี๋ยวย้อนนิดนึงนะปู่ ครับผม
นี่นะ เขาอะไรถามโป้เที่ยวนี้นะ
ครับ
แต่บอกแปลยังได้ดีแล้ว
แล้วเที่ยวฟรี ว่า
แปลภาษาชมอะไร
จักเจ็ด จักเจ็ดเขาถามว่า เขาถามถ้าภาษาไทยว่า แกไปไหน แล้วคนถามก็ว่าเจ้าไปเที่ยวป่า หา ยิงกวาง เจ็ดแปลว่ากวาง
เจ็ดเจ็ด
เจ๊
เจ็ด
กวางภาษาไทยกวางเจ๊แบบกวาง
หมดปลา
เจ๊
งงกันเลย
บางงานบ่าย5
ว่า
โมง
มึงไปไหน
อยู่
เที่ยวป่า
วิ่งนรกของเรา
ไปเที่ยวเที่ยวเที่ยวฟรีไปเที่ยวป่า
ดูแต่ว่ะ
วัด วัดจักเจ็ดยิงเราจัก มึงไปไหนไปเที่ยวป่า
พรุ่งนี้หลวงปู่ไปโรงพยาบาลตากสินแต่เช้า
หา นี่ก็หาในวัดนะ
ครับ
หา
พรุ่งนี้หลวงปู่ไปโรงพยาบาลตากสินแต่เช้า
แล้วจักแปลว่ายิงเจ็ดแปลว่ากวาง ไปเที่ยวป่าหายิงกวาง เอ้า <laughs> เดี๋ยวใครจะไปทะเลาะ ดักเขาเรียกว่า
รอเกาะเย้ย
เขาก็ดักรอปล่อยเฮ้ย
เออรอเกาะเย้ย
ครับเอานะปู่เขียนเลย
ตอนนี้เขาคงรอเรานานแล้วนะ
ครับ เอาไทยเป็น
เออภาษาจอง
ให้ตอนนี้ยังก่อนร้านแล้ว
จองดักรอเองเกาะเย้ยรอนานแล้ว
ตอนนี้ เขาคงรอเรานอนและนานแล้ว
เรียบร้อยแล้วแต่พอเขียนยังไง
ภาษาจองก็
ให้ตอนนี้ยังก่อนร้านแล้ว
ตอนนี้เขาเรียก ตอนนี้ภาษาจองว่าเกินอันนะ
อ่า
ครับ
อัน
เกินอัน ดัก เกินอันรอแก้น
ตอบเกาะไปเฮ้ย
เกินอัน ดัก ดักรอ ดัก ท่านอัน ดักเขาเขาแปลว่าดัก รอแปลว่ารอ
รอรอก็เฮ้ย
รอแหง
รอจ้องแหง
รอรอจ้องแหง
รอนาน
รอนานรอ
รอจ้องแหง
รอ
รอนานแล้ว
รอจ้องแหงก็เฮ้ย รอนานแล้ว
ตอนนี้เขาคงรอเรานานแล้ว แค่นอัน ดักแปลว่าเขา รอ จ้อง จ้องแปลว่าพวกเรา จ้องแหง ก้อยเฮยก้อยแปลว่านาน
ก็เฮ้ยก็เฮ้ยก็เฮ้ย
นานแล้วเอาได้ก่อนนะครับได้ก่อนเดี๋ยว
ครับผม
นานแล้ว
ก็จะมารักษาข้างล่างเอ็นจากปตา
อ่าครับครับเนี่ยครับ
นั่นแหละ
จะตั้งใจนะ เพราะมันพูดเราไม่รู้
เจ้าดำเจ้าชด ไปจัดที่พักให้เขาด้วย เลยแล้วก็ต่อนะเจลจัดที่พัก อึด
ดัก
ไป มอง
ไปมอง
ไปมอง
หม่องและที่พักหม่องและที่พัก
ที่ปัก
ไปบอง
ไป ไปมอง ไปมอง
แล้วก็มา
แต่ตีไปมอง
ไหน มาบอกเรือฟ้าเอ้ยโปรดเจ้านี้
ก็งั้นนั่นแหละ
ว่ากันนะ
อย่างใช้นำได้นะ
เราก็แค่นั้น
ได้
แต่ก่อนเนี่ยนะเขาจะเรียกเราเนี่ยนะ
วงกว้างก็แค่นี้
ไอ้นุ่งผู้ชายเนี่ยเรียกไอ้นุ่ง ไอ้เป้าเนี่ยหมายความว่าลูกคนท้องเขา ผู้ชายไอ้นุ่งและผู้หญิงก็ไอ้นางเนี่ย ไอ้นางฟ้าเอ้ยเจ้านี้อะไรอย่างเงี้ย ไปเรียกกับเป็นคำเรียกชื่อ
นี่ก็ได้เลยไหม ข้าไปก่อนนะ
ลมมองละ อย่างเงี้ยมองในไห้ก็
อิง
อืม
ลมมองละ
ไปนัก เอวต้อยเฮยล้อ มันไม่บาดป้าไปก่อนแล้วนะจ๊ะไม่มี ภาษาชอง
ก็เดี๋ยวเราใช้คำนี้ก็ได้นี่แหละเอาคำนี้เพราะนั้นมันผสมภาษาไทยอยู่ อันนี้ปู่อันนี้ต่อ
ขอมองก็ลมมองนะ ขอมองเออ ลมมอง
ข้าขอดูก่อน
ขอดูก่อนลมมองลมมองก็ขอดูก่อนไง
ข้าขอดูก่อนนะ
ครับ ขอดูก่อน
ขอ อิง ลม
ลมมอง
มอง ต้อย
ลมมองได้
อิง รวม มอง ต้อย
หนังสืออย่างนี้ไปได้สบายแล้ว
ต้อยต่อยต้อย
ทางชมแต่ทั้งโอทำอย่างนี้
ใต้
อ่านได้สบาย
อืม
แล้วปู่ต้นไม่ได้
อยากให้
แปลเลยเนี่ยมันจะ เดี๋ยวขำ
คือลักษณะแบบว่า เข้าไปได้แล้ว
อืม
เออเออทำไม่ได้
คือให้เอาทองไปเก็บได้แล้วอะเอามา
ทอง
ครับ
ทองเลย
ทอง ทองทองก็ตรง
เจลจอเอลเจล
เจลแอปอีเนย เจลแอปอีเนย
แก๊บ อืม
เจลแอปอีเนย
อ๋อแก๊บ ปีน
เข้าน้ำครับ
เอ้ย
เพราะเลย เอาของปู่เนี่ย พ่อครับนี้เลย
อืม
จะมอง ก็จะจับไอ้มนก็ไอ้กุ้งไงจับไอ้มนไอ้กุ้งไว้แล้วแหละ ที่ไปด้วยกันแหละอยู่บ้านก็ช่วยด้วยช่วยด้วยไปช่วยมองช่วยมอง
ช่วยด้วยช่วยด้วย เออเดี๋ยวคนภาคก็ย้ำอีก
โอ้ โหเอาเลย เออฉันรับผิด
ไม่ใช่ไทยนะไม่ใช่ไทย
ไกลไกล
ภาษาไทย
แล้วต่อพอหมู่เราแล้วคำหมู่เราต่อไปพูดไงอีก ฟัง คำที่สองไหม
สุก เออ อืม
ต้องแหง มืดโชบมุด มืดตีมืดโชบไป มัดมือมัดตีนมัน
อืม
<laughs> แล้วก็ตอนไง อย่าทำเขาเลยเนี่ย
ว่าจะต่อรักเลย
ใช่
อืม
จักเจวตามยถากรรมรักแกเถิด
เออ อืม
ดี เออ เออ ไอ้ดำไอ้
อย่าทำเขาเลยปล่อยเขาไปเถิดทำเขาทำไม ไปตามเวรตามกรรมเขาเถิด จะโต ดักเลย ปล่อยดักเถิด ไม่ใช่ปล่อยนะปล่อยปล่อยโอดปล่อย
ลอยลอยดักเถอะลอยดักเถอะ
ปล่อยดักเถิด โต ดัก โตอีทำเขาทำไม
เออ
ปล่อย
ลอยดักเถิดโตดักเถอะอี
ปล่อย ปล่อยตามเวรตามกรรมดักเถิด
ทำผิด
ปล่อยกลับเมืองมัน ปล่อยแล้วแก้วปล่อยเขาเถิด
ปล่อยเขาเถิด
Chọn hết kia tôi
ส่งให้